โครเมียมออกไซด์ Cr2O3 สีเขียว โคบอลต์ออกไซด์ CoO สีน้ำเงิน ยูเรเนียม U สีเหลือง นิกเกิล Ni สีน้ำตาล คาร์บอน ซัลเฟอร์ไอรอน C-S-Fe สีอำพัน แมงกานีส Mn สีชมพู โดยปกติแล้วองค์ประกอบทางเคมีของแก้วจะมาจากแหล่งวัตถุดิบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบทางเคมี วัตถุดิบซึ่งเป็นที่มา SiO2 ซิลิกาแซนด์ Na2O โซดาแอช N2CO3 เซสเค้ก Na2SO4 K2O ฟลูเซฟ เป็นแร่พวกอะลูมิโนซิลิเคตที่มี Na K เจือปน CaO โดโลไมต์ เป็นแร่พวกคาร์บอเนตของ Mg Ca ไลม์สโตน MgO โดโลไมต์ Al2O3 ฟอสเฟต Fe2O3 อิมพิวริตี้ หมายเหตุสำหรับใยแก้วนำแสงใช้ SiCl4 และ GeCl4 เป็นวัตถุดิบ 1 Glass Forming Oxide แก้วที่ทำมาจากสารอนินทรีย์ส่วนใหญ่มักเป็นซิลิกา SiO ห้อย2